ป้าแจกนะคะ แล้วก็
อ๋อ
คุณยุพิน
<laughs>
สุพรรณ
ของไม่ซีเอาไปไว้ลูกไปไว้เอาไปไว้ไป
คุณสุพรรณ กาวันบอก อาพี่ขออภัยนะคะทุกคน คุณสุพรรณข้าวันบอก K A W A N แล้วก็คุณยุพินคือเซอร์ใช่ไหมยุพินนี่ยุพินยุคือเซอร์ไหม ยุพิน คุณยุพินนะคะ บอกชื่อไม่ได้บอกนามสกุล คือทั้งหมดให้ป้าแจกนะคะ ให้ป้าแจก คำถามแรก ใครไม่รดน้ำดอกไม้
ยายอ้อยค่ะยายอ้อยค่ะยายอ้อยค่ะ
ฮะ ฮะ
ยายอ้อยแน่นอนเลยค่ะ
<laughs>
อ่ามันยังอ้อยมาเอา เมื่อกี้ใครอีกเมื่อกี้บอกมีสามคนเมื่อกี้ แอชชิดมาเอา
อืม
เมาใครอีกคนหนึ่งเมื่อกี้มีสามคน เหมือนเสียงผู้ชายฮะ
บ่าวมืดบ่าวมืด
บ่ามืดมาเอา ฮะ มาเอา
<laughs>
ฮะ คำถามง่ายมาก
ก็เรามาทำกับข้าวนะเราไม่ได้
อ่า อ้าว ถามอีก ฮะ
แอดมินเอาแอดมินเอาแอดมินแอดมินจะเอาแล้ววันนี้แอดมินรอแล้ว
ถามหูคำถามบอก
ไม่ให้พลาด
ฮะ เดี๋ยว
ป้าอะไรปีไหน
เดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อน เมื่อกี้ไม่รดน้ำดอกไม้ไปแล้ว ฮะ
น้องมินน้องมิน
น้องมิน
น้องมิน
เดี๋ยวเดี๋ยวมองหาก่อนมองหาก่อน
น้องมินไม่เคยรดน้ำต้นไม้
ฮะ หนูรถเหรอหนูรถอ่ะหนูเอาไปเลยหนูรถเนี่ย ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่า
เอออยากได้ อยากได้อยากได้คู่หมู
ยูทูบในนาใคร
วันนี้วันนี้มีกับข้าวอะไรวันเนี้ย
โอ้ยเอ้ย
เยอะแยะ
ฮะ
ว่าซี่โครง
ให้คนอื่นเขาตอบด้วยอันเดียวพอมาเอา
เอาเอาให้ก่อน
เดี๋ยวทำมันแล้วค่ะ
ฮะ
ไปให้ผู้เดียวเนาะ
อ่ะงั้นโอเคงั้นพอก่อนคนอื่นเดาก่อนว่ามีอะไรกินวันเนี้ย ย้อยเป็นคนเฉลยใครตอบถูกก็ได้ไป
สองคนนี้ห้าม สองคนนี้ห้ามป้าสอง
อ่ะ
ให้บอกอยู่อ่ะ
คนนี้ห้าม สองคนนี้ห้ามสิ
นึ่งนึ่งข้าวเหนียว
เอาเอาเอาใหม่ไปแล้วพ่อที่ของหนูไปแล้ว
ไม่เอาซี่โครงหมู
นึ่งข้าวเหนียว
หนึ่งคนเอาหนึ่งข้าวเหนียวเอาไป
โอ้ยแล้วเขาทำเขาก็รู้สิครับ
<laughs> ค่อยนึ่งค่อยนึ่ง้
โอ
เย็นนี้เย็นนี้
อ่ะจุจุจุ
โอ้
มีจุขนาดรถน้ำต้นไม้ไม่รู้เขายังตอบเลยอ่ะ
อันนั้นคนถามเขาก็รู้สิครับ
อ้าว
โอ้เสร็จแล้วคนคนอื่น
เอาอะไรมีอะไรอีกมีอะไรอีก
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยว
เอาก๋วยเตี๋ยวไปเอาอะไร
ไม่ไม่เอาเย็นนี้ป้าถามเมนูเย็นนี้
ฮะ เมนูเย็นนี้มีอะไรบ้างเอา
อ่า
ข้าวข้าวไม่ต้องข้าวมีอยู่แล้ว
ฮะ นึ่งผักมีไหม มีนึ่งผัก
ไม่มี
เอามีข้าวเอาข้าวมี
เดี๋ยวคนจะตอบให้ว่ามีหยังเอา
เยอะเป้าเยอะเป้า
เออคนจะบอกให้ว่ามี
เออเยอะเป้า เอามีส้มตีนเอาเอาไปมีส้มตีน
ส้มตี
โอ้ ส้มตีนด้วย
ฮะมีแก้ว มีไหมแจ่ว
เจ้าหัวโปก
ไม่มีแจ่ว
อ่า
ไม่มีแจ่ว
มาใหม่ด้วย
ฮะ
มีช่วยช้ามาใหม่ด้วย ไม่เกี่ยว
ถ้วยถ้วยชามมันป้าซื้อมา หมดหรือยังกับข้าวหมดหรือยัง
ไม่เอาผมสละสิทธิ์
ฮะ
อืม
ผมไม่ทายผมสละสิทธิ์
พี่พี่พี่สลาสิทธิ์
ครับ
หลายแต่ก็เข้า
เราไม่เอา
อ่า
เพราะมันมีแล้ว
อ่า
เอางี้ เรา วันที่สิบเรามีงาน
ครับ
เอาไว้เอาไว้ให้พี่เอาให้เอ
เรา ตักบาตรกี่โมง
เจ็ดโมง บ่ได้บ่แม่นแนว มันเศร้าโพด
เช้าเก้าแปดแปดมา
เจ็ดโมงถูกต้องแล้ว
เอาเหรอ
แต่เช้าอ่ะ
แม่น
งานเริ่มเจ็ดโมงตามตามเวลา
โอ้กว่าจะบินได้
พระตักบาตรพระบิณฑบาต
บิณฑบาตเจ็ดโมงบอกแปดโมงนึกว่าแปดโมง
มันเหลืออีกนะเนี่ยเยอะมากเลย
อะไรลูกอะไร
ปฏิทินให้หมดก่อนแล้วค่อยเป็นเสื้อแล้วกัน
อ๋อใบติทินอยู่กกอก ใบติทินอยู่กกอก
วันนี้ใคร
นี่ไง
ใครร้อยโมบาย ฮะ ลูกโทรมาเนี่ยงานเนี้ย
แอดมินอ้อคนเดียว
อิสระอิสระไม่ว่างตรงเนี้ย
มีชาวบ้านชาวบ้านนะครับ
ชาวบ้านกับ
ผมว่าแอดมินสละสิทธิ์ดีกว่า
ชาวบ้านกี่คนชาวบ้านกี่คน
ชาวบ้านเยอะอยู่ครับ
บ้าน
เยอะอยู่
ห้าหกคน
บ้านบ้านบ้านอะไรนะบ้านห้วยน้ำเที่ยง
มีสี่คนใช่ไหมบ้านห้วยน้ำเที่ยงสี่คน
หนึ่ง
ค่ะบ้านห้วยน้ำเที่ยง
ที่ร้อยโมบาย
ผู้นำเที่ยงสี่คน
สี่
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามารับปฏิทินนะสี่สี่อัน มีใครอีกไหม
นะครับดีครับ มีถ้ามาผูกผ้าสรสีเยอะครับ
ถูกค่าเท่าไหร่
โอ้เป็นสิบมั้ง
โอ้เป็นสิบกว่า
สิบกว่า
จ้าจ้า
เอาไว้แจกชาวบ้านนะ
อันนั้นก็
หลานหลานไม่ใช่น้อง
ตอน อันนั้นน่ะอันนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าตามธรรมชาติ อ่า มันจะมีปฏิทินอยู่หนึ่งสอง สามสี่ห้า
เอาเอาเอาไว้ให้ห้วยน้ำเที่ยงนั่นแหละป้า
อ่าหัวน้ำเที่ยงแล้วกันเพราะว่าเขายังไม่ได้
จ้าเขายังเขายังไม่ได้ให้ห้วยน้ำ
ครับห้วยน้ำเที่ยงยังไม่ได้
ก็
เที่ยงแหละ
อะไร
คือครั้งครั้งต่อไปเขาจะได้มองเห็นว่าโอ้ถ้ามาช่วยเราเราก็จะมีสิ่งตอบแทนให้เขา
จ้า จ้าเขาเขาก็มาทุกวันให้ห้วยน้ำเที่ยงแหละค่ะ
ครับ
เพราะว่าบ้านสรศรีมี เอฟ ซี ซื้อให้แล้ว
จ้าใช่ค่ะ
ครับ
ก็สรศรีก็ให้ห้วยน้ำเที่ยงแล้วกัน
ครับ
ค่ะ
เที่ยงที่เรามาเจอวันนี้เข้ามาก่อนนะ
นะเข้ามาแต่
อืม
โอเค
เช้า
ตรงนี้ก็น่าจะเยอะอยู่นะเสื้อกี่ตัว
เหมือนกันเลยโอ้ยดีใจมากเลยเหมือนกันเลยเบ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ครับดีมากครับให้ห้วยน้ำเที่ยงก็ดีเพราะน้ำห้วยน้ำเที่ยงยังไม่ได้เลย
แปด โอเค เสื้อเสื้อแปดตัวเดี๋ยวให้น้ำเที่ยงเข้าไปแบ่งกันเนาะเสื้อแปดตัวแล้วก็
ครับ ให้เขาจับฉลากกันเอง
หนึ่ง
ปฏิทินด้วย
ให้ให้เขาจับสลากกันเอง
สอง สามสี่ห้าหก
ครับ
เจ็ดแปดเก้าสิบ ปฏิทินสิบ
ครับ
โอเคอันนี้เก็บไว้ให้ห้วยน้ำเที่ยง
วันนี้วันนี้จริงๆแล้วห้วยน้ำเที่ยงมีภรรยาผู้ใหญ่บ้านมาช่วยทำด้วย
อ๋อจ้ะ
นะครับ
แม่ปุ้ยเป็นหลักเนาะ
ก็ตั้งแต่ปลูกหญ้าแหละเพิ่นก็มาเพราะฉะนั้นตรงนี้เก็บไว้ให้ห้วยน้ำเที่ยงแล้วกัน
ครับ
นะก็แม่ เอฟ ซี ที่มอบ
แบ่งกันเนาะหลายหมู่บ้านก็ได้กันไปแล้วห้วยน้ำเที่ยงก็ได้
จ้า
ชุดเนี้ยให้กับห้วยน้ำเที่ยงนะคะ
จ้า
ถ้าปฏิทินที่ใครได้ไปแล้วถ้าจะมอบคืนให้ป้าก็ได้นะเอาไว้ให้ห้วยน้ำเที่ยงอ่ะ นะ
อาเมนชิละไปชิเลแล้วหลานคอย
ใครมีน้ำใจก็เพราะว่า
เมน
น่าจะมี เอฟ ซี ซื้อให้ทุกคนเยอะอยู่ใครจะให้ห้วยน้ำเที่ยงก็มามอบได้
เมน
อ่าโอเคขอบคุณมาก
เลยนี่เลย
เอาเอาไป
ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณ
ที่มาก
นี่
มาก
คืนมาลูกเอ้ย
เอาแสดงน้ำใจครับนี่คือการแสดงน้ำใจ
แสดงน้ำใจนะคะทุกคนเมื่อกี้คือ
เรามีแล้วอันหนึ่งแต่เรา
เอ่อให้ร่วมสนุกสนานกัน
ครับครับ
เวลาแจกของ
อันนี้คือการแสดงน้ำใจนะครับให้กับ
เมนเมน
โอเค
ชาวบ้าน
เอามาเอามาลูกเอามาของเรานะเอามาให้
ทุกคนตอนนี้แอดมินเก็บไว้ให้ห้วยน้ำเที่ยงพรุ่งนี้นะ
เอาเอาเอาไปมอบให้ห้วยน้ำเที่ยงลูกเอาไปให้ป้าแตนลูก
ห้วยน้ำเที่ยงหมดเลยค่ะทุกคนขอบคุณมากนะจ๊ะสำหรับการแจก
อ่ะเอาไปมอบให้ให้ด้วยน้ำเที่ยง
มาแล้วมาให้ห้วยน้ำเที่ยงอีกแล้วน้องแอดมินน้อยให้ห้วยน้ำเที่ยงโอ
แอดมินนะ
ให้ด้วยเขาบ้อกเขาให้ด้วยโอ้โหยอด
ไม่ของหนูไม่ให้ของย่าชี
เป็นนางเอกอีกแล้ว
อ๋อของหนูไม่ให้เอาของย่าชีมาให้แทน
โอ้
อ่า
อันอันนี้ให้ยายอ้อยเถอะ
ตายแล้วลูกใครวะเนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้ของหนูอันนี้ของหนู
ของตัวเองทำแค่นี้ อ่ะ
อ่า
โอเควันนี้ก็ปูพรมใช่ไหม
ครับปูพรมเดี๋ยวจัดโต๊ะครับ
ปูพรม พรุ่งนี้เตรียมจัดโต๊ะ
ไปกิน
วันนี้คืนนี้ครับ
คืนนี้เลยป้าซื้อผ้าปูโต๊ะ
ครับ
ป้า
ไว้แล้ว
ป้าเบรกก่อนไปกินข้าวกันไป
ครับ
กินข้าวก่อนเหรอ
จ้ะจ้ะ นะ
เอาไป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 
อ๋อ โอเค
บ่กลับบ่กลับบ่กลับ มื้อนี้บ่มีหลานบ่กลับ
นี่เขาตามว่ากลับมาสั่นวะ
เอาหลานไปส่งแล้ว
โอเคทุกคนไปแอดมินเก็บ
เอาใครหิวข้าวทานข้าวก่อน นะครับ เอาทานข้าวก่อนนะครับใครหิวข้าวทานข้าวก่อน
กองทัพ
นะครับแต่ว่าไม่ไปไหนเนาะทานข้าวแล้วเราจะมาช่วยกันนะครับยกโซฟานะครับทำความสะอาดโซฟาอันใหญ่ด้วยนะครับ
โอ้ยน้ำลายเต็มเลย
ฮะน้ำลายใครอ่ะ
ไม่รู้ เต็มเลย
โอ้
น้ำใจน้ำใจ
น้ำใจเต็มเลย นะครับพอปูผ้าปุ๊บมันจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาทันที
ตรงตรงนี้
นะครับ
พี่
ลืมนะพรุ่งนี้ผมอาจจะ ได้ไปเสริมหล่อนะอาจจะไม่ได้อยู่เนาะ นะครับก็เลยอยากจะ เร่งงานตรงนี้ให้มันเสร็จ นะครับ
ยังหล่อไม่พอเหรอ
เออไม่พอครับนะสองวันวันที่เก้าวันที่สิบต้องหล่อที่สุด หล่อที่สุดในโลก อย่าขี้อย่าขำสิ โอ้ไทยบ้านนอก สุดยอดวันนี้ไทยบ้านนอก เดี๋ยวเดี๋ยว นะ พิธีกรสำรองมีใครบ้างเนี่ย นะเสือก็น่าจะได้นะเสือ
อะไรนะครับ
เมื่อกี้เสือเขาไปงานโอท็อปมา
ครับ
นะเขาเป็น organizer ที่เขาเขาอ่า
โอ้
โอ้เขารับงานนะเขารับงานเป็นพิธีกร
ครับ
อ่าแต่มาเนี่ยเขาจะปลอมตัวเป็น YouTube นะไม่ค่อยสนใจอะไรทั้งสิ้นนะ
ครับ
เออ แต่ถ้าเขาอยู่ได้จับไมค์เมื่อไหร่เขาจะเป็น organizer ทันที
เมื่อเมื่อสักครู่ผมเห็นผมนึกว่าเขาเป็นหมอลำ
ไม่อ๋อเหรอ
ครับ
เอวแข็งกันได้เหรอ
โอ้โหมันไม่ธรรมดาเราลุง
อืม
เดี๋ยวเอาสักหน่อยไหมล่ะเดี๋ยวจะเอาสักหน่อยไหมปูเสื่อเสร็จเนี่ย
ครับ
ครับ
เอาครับพี่ครับครับโทษครับพี่
ปูทางนี้
มันมันสั้นไป นะอยากได้ยาวๆ อ่ะทั้งยาวทั้งใหญ่ ตรงนี้เป็นงานแสดงเดี๋ยวจะทำ
ปูให้เสร็จ
ให้ยาวๆเราจะได้ไม่สะดุด ครับ อ่ะเสือเทสหน่อยเสือ ฟังเสียงหล่อๆของเสือไทเกอร์นะครับ
สวัสดีครับ เรียนเชิญทุกท่านนะฮะ ที่ มีเวลานะมีโอกาสนะฮะเก้าถึงสิบธันวาคมนี้นะครับ มาเที่ยวนะฮะมา ชมความสวยงามนะฮะที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะฮะอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะฮะ
มินมาพี่ มาตรงนี้ อยากได้แบบไหน
ปีนี้นะครับอย่างที่เราได้ บอกไปในไลฟ์สดนะแล้วก็ในคลิปของทุกๆช่องนะเพราะว่า
ไหน
สวยนะครับสวยกว่าทุกๆปีที่ผ่านมานะครับ ปีที่สามที่เราได้นะมีการจัดงานบวงสรวงองค์ปู่นะครับ จัดใหญ่จัดเต็มนะแสงสีเสียง ตระการตานะครับ
นะครับมาเที่ยวนะครับมาถ่ายรูปได้ทั่วเลยนะครับตรง
ครับผม
ไป
ไหน
มินมินมาแม่ลูกมาแม่มาแม่
ไฟมาอีกครับ วันที่เก้า
เตรียม เขาเรียกว่าต้องเตรียม memory ในในโทรศัพท์มาเยอะๆเนาะ
ข้างบนข้างบนเนี่ยจะมีไฟโชว์นะครับไฟการแสดงที่สาดขึ้นไปแล้วก็เช้าวันที่เก้าจะมาติดตั้งรอบองค์ปู่ นะครับจะสององค์ปู่แล้วพร้อมด้วย ไฟ ไฟที่จะซูมเข้าไปส่อง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ย่าอาชีติดด่านนะคะดู
นะครับก็ก็มีอีกเยอะนะครับตรงข้างบน
คลิปดูโฆษณาให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับชุดใหญ่ก็คือไฟที่ประดับ